งงอยู่เลยอ่ะอนะพรนะครับไปที่โซดาสิงค์ครและตรงนี้นะคะสนับสนุนโดยทุกเยียวซาโซดาสิงค์ค่ะโดที่จะแข่งยังไรนี่เห็นไหมทุกคนมารอดูกันอยู่แล้วเดี๋ยวอันนี้มัน แป้งที่เราเห็นตอนต้นรายการเนี่ยมัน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 เป็นของที่ไม่ใช่เป็นแป้งจริงแล้วถ้าแป้งจริงเหมือนเหมือนแป้งแป้งจริงนะครับแป้งนี้จะเป็นแป้งสดเดิมมันจะเป็นอย่างนี้ก่อนใช่เดิมจะเป็นอย่างนี้แล้วแล้วอันนี้ก็คือเอาเอาเอามาคลุกกันแล้วก็มานวดนวดอ๋อมานวดนวดนวดต่างๆแล้วก็จะออกมาเป็นอย่างนี้แล้วแผ่เป็นอย่างนี้ปกติที่จริงมันก็จะเป็นอ่า จะเป็นการลอยฟ้าได้ด้วยอ๋อนี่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 ลอยได้แต่ของจริงเนี่ยนะแล้วเกินละความหอมต่างที่เกิดขึ้นต่างๆอันนี้อันนี้คืออะไรแล้วก็จะเป็นแป้งที่อบแล้วอเป็นแป้งเล้วเก็ต้องอบแล้วเขาถึงจะมาแต่งหน้าแล้วเป็นผีใช่ไหมนี่ยรับขาเขาจะทำอย่างนี้อ้าวแต่นี่อันนี้คือของจริงๆที่เกิดขึ้นต่างๆแต่วันนี้คงยังไม่เอาอันนี้มาแข่งไม่ไม่ได้จะแข่งอย่างไรเอาอะไรมาแข่งมาดูฝั่งนู้นใช่ไหมฝั่งนู้นอ่ะมาดูฝั่งนี้ฝั่งนี้เดี๋ยวฝั่งนี้เราเก็บไปอ๋อนนนนีีีี่่่่ไไไงงงเย สมมติวสมมติว่าเป็นแต่ละแผ่นแต่ละแผ่นจริงจอันนี้คือของแข่งอ๋อนี่คือของที่แข่งที่เกิดขึ้นแล้วเราจะแข่งไงฮะก็คือหนึ่งคนอยู่ที่นี่หนึ่งคนอยู่ที่นี่หนึ่งคนอยู่ฝั่งนู้นอ๋อหนึ่งคนอยู่ฝั่งนู้นมีเส้นแดงน้องเงินนี่คือฝั่งฝั่งฝั่งนี้ฝั่งนี้คนหนึ่งฝั่งนู้นคนหนึ่งคนหนึ่งแล้วทำไงฮะก็ฝั่งนี้โยนไปฝั่งนู้นให้ครบตก่นโยนแปลว่าเอาเนี่ยหนึ่งแผ่นง่าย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 แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ่เนี่ย ก็แล้ววิธีการทำยันยนยังไงคะก็คือโยนโยนไปโยนไปโครบหกแผ่นห้ามห้ามกรรมห้ามกรรมโยนไปนะต้องต้องต้องมีหมุนมีควงมีร่อนไปใช่ร่อนไปแล้วคนเราต้องอยู่หลังเส้นนั้นนะฮะต้องหลังเส้นด้วยโยนร่อนไปนู่นถ้าหล่นล่ะถ้าหล่นก็เริ่มใหม่ต้องเริ่มใหม่โอ้หล่นเริ่มใหม่ตกลงก็เป็นไงทั้งหมดหกแผ่นแผ่แล้วก็กลับไปหกหกส่งมากลับไปด้วยกลับอีกหกแล้วก็ตีละครั้งแล้วก็ตีละครั้งร้อย พร้อมเลยไปเก็บการ์ดอะไรก็จะไปยังไงเดี๋ยวนี้เออเแค่นี้รอหนะครับทั้งหมดนายโยนไปหกไปทีละหนึ่งนะฮะแล้วก็กลับมาหกนะฮะหกแผ่นพร้อมไปเลย,นะ,เยนะครับไปนะครับไปนะครับ ดูแล้ง่ายเร็วและพริ้วด้วยเธอทําให้มันบินล่อนอยู่เงี้ยอยู่ตลอดเวลาบินปั๊บแล้วเราก็ือกที่จะรับตรงไหนแล้วเราหมุนนิดนิดหน่อยแล้วเราวางลงดีดีได้ไหมทั้งหมดนะใช้เวลาไปหนึ่งนาทีสองวินาทีโอ้โหแข่งย่างไรของเราหกแล้วก็เอาไปกลับเหมือนกันไหมไปกลับเหมือนกันนะไปกลับเหมือนกันนะตอนนี้มันมีหกเมื่อกี้นเมื่อกี้องเข้าหกแต่ของเราหัก เขาหกแผ่นให้เขาให้เหลือสมเอาครึ่งหนึ่งของเรานาทีสองวินาทีเวลาจริงๆเอาเท่ากันเอาครึ่งหนึ่งก็พอสัควหแล้วเวลาแถมเป็นปัดเศษได้ไหมได้เป็นเท่าไหร่นาทีสิบนาทีสิบปัดเศษไปเลยคนก็สองคนสองคนสองคนนี่คือครั้งแรกังแรกถ้าไม่ได้สามคนเลยครับอ๋อไม่ได้สามคนเลย แค่สามแผ่นมันเองนะสามแผ่นสามแผ่นไปสามแผ่นกลับตีละรังได้หรือไม่ได้ ได้ขยำได้รูปได้คำละแล้วก็เห็นด้วยโ,โมวี่ก่อนเลยได้ค่ะโโออ้ห่ะต้นครับได้ครับโอ้โหปิดไายดีกว่าตาได้ค่ะโอ้โหโอ้โหโอ้โหสองคนก่อนใครกับใครครับฝั่งนี้ผม้พีหมาดึงหมาด้ะเอาเดี๋ยลงลงไม่ต้องเหรอเดี๋ยวผมคอยเชียร์ตรงนี้คอยเชียร์ได้เอาละมานะฮะ

ไม่ได้โบยหน้านี่โยนเฉยอ่ะโอกาสโอกาสทั่วมีแล้วก็มั่วๆไปหลายแผ่นเลยอ่ะโอ้โหชนะก็อายเขาไอ้วงมานี่คว้างเป็นมะม่วงเชียวโอ้ครั้งแรกไม่ได้นะครับมีประบการแล้วมีประการแล้วเพราะคราวนี้จะได้สามคนเลยหมุนพร้าวจังหวะที้งแย่งดึงดึ่งนึ่งนี่พี่เอ้ยพูดพูดลระบายง่ายแค่ จะเอาหนงเล่นตะกร้าของคุณเด็เล่นนะแหมนี่เอาซ้ำเลยโอ้ยไอ้ตรงนี้มันง่ายลองห้ามไปสิไงไหมยนงอยู่ตรงนี้เลยเดี๋ยวพูอยู่ตรงนี้ไอไอไอพรละนั่งเลยพะละนั่งขอส่งสามถ่ามาแล้วปั๊บนะขาส่งกลับอะมานี่คนนึง รับคนเดียวพอนั้นขาส่งกลับเดี๋ยวผมไปส่งด้วยอพร้อมไปเอาละครับผมนะครับไปแล้วครับยยไล เต็มที่เลยเอาสั้สามคนเลยแม่เชียร์ทีจริงๆแล้วเวลาดีๆนะคะหนึ่งนาทีสมเล็จร่วงเลยนะทำได้ค่ะใช่ได้ใช่ได้ใช่ได้เวลาแบบจะตายอ่ะแบบน้ำท่วมจมูกแล้วแ่ะเข่งกันดิ้นๆนรอดตัวมาได้ สนานก็นไปนะคะก็ลองไปดูนะคะเรื่องราวนี้ของบริษัทพิซซ่าทูเดย์จำกัดซึ่งต้องขอบคุณไว้ด้วยนะคะและขอบคุณคุณกิติพงศ์และคุณอัครเนตรค่ะขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับสนุกค่ะ